ครับวันนี้เรามาติดตามงานนะครับลอกท่อระบายน้ำโดยใช้กำลังคนนะครับ เป็นการจ้างเหมาของเทศบาลตำบลบางปูนะครับ ในการเคหะสมุทรปราการนะครับ วันนี้ท่านนายก มอบหมายให้พวกเราทีมงานบางปูยั่งยืนนะครับ เข้ามาติดตามงานนะครับ ก็ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วก็ผู้ที่สัญจรนะครับ เพราะว่าวันนี้เราลอกเส้นเมนกันอยู่นะครับ การลอกการดำเนินการนะครับ ปัญหาที่ผ่านมาของการเคหะสมุทรปราการนะครับ ก็คือปัญหาน้ำท่วม การระบายน้ำที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ วันนี้นะครับ นายกได้สั่งการลงมาแล้วนะครับ ให้มาดำเนินการลอกท่อโดยใช้คน เพราะฉะนั้นการใช้คนเนี่ยก็จะ การทำงานจะค่อนข้างละเอียดมากกว่าการบรรเทาด้วยการใช้รถดูดโคลนนะครับ ก็คิดว่าจะ ทำให้การระบายน้ำในการเคหะนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณนะครับ
Audio Jungle.